ค่ะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เราก็จะมาสอนเพิ่มยอดผู้ติดตามใน TikTok ของเรากันนั่นเองนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจก็สามารถดูคลิปนี้แล้วก็ไปเป็นแนวทางกันได้นะคะ ก็แนะนำสำหรับพ่อค้าแม่ค้ามือใหม่นะคะ ที่ต้องการปั้นยอดเพจของเรากันนั่นเองนะคะสำหรับใครที่ทำตามนะคะ ก็แนะนำให้เปิดโปรไฟล์เป็นสาธารณะกันก่อนได้เลย และในส่วนของขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เรามา search คำว่า KM-social กันนะคะ ค่ะแล้วเมื่อเราคลิกเข้ามานะคะ ก็ให้เรามากดสมัครใช้งานกันก่อนได้เลย จากนั้นก็ให้เรามากรอกข้อมูลและรายละเอียดต่างๆ ลงช่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคลิกฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ แล้วก็สำหรับใครที่มีบัญชี Gmail อยู่แล้ว ก็สามารถคลิกมาล็อกอินกันที่ปุ่มสีแดงตรงนี้กันได้เลย เมื่อเราสมัครใช้งานกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็กดลงชื่อเข้าใช้งานกันมาได้เลยค่ะเมื่อเข้ามาแล้วนี่ก็จะเป็นหน้าต่างของเว็บไซต์ KM Social นั่นเองนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ ก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เราได้ไปทดลองใช้งาน เพื่อมาแนะนำเพื่อนๆกันนั่นเองนะคะ และในทางด้านนี้เขาก็จะมีแพลตฟอร์มต่างๆ ให้เราเลือกใช้บริการ และในส่วนของวันนี้นะคะ ก็คลิกไปที่ TikTok กันได้เลย จากนั้นนะคะก็ให้เรามาเลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการลงไป และในส่วนของบริการนะคะ ก็มีบริการหลากหลายมากมาย แจ้งเราไว้นั่นเอง เขาก็จะมีแจ้ง rate ราคาการรับประกันและความเร็วต่างๆ เอาไว้ให้เรานะคะ แล้วก็เลือก rate ราคาที่เราต้องการลงไปได้เลย และในส่วนของลิงก์นะคะ ก็ไปที่หน้า TikTok ของเรากัน เมื่อเข้ามาที่โปรไฟล์ที่เราต้องการเรียบร้อยแล้วก็ให้กด Copy ลิงก์ไปที่ด้านบน จากนั้นก็นำลิงก์มาใส่ที่ช่องหน้าเว็บไซต์กันได้เลย ในส่วนของจำนวนนะคะ ต้องการเพิ่มยอดผู้ติดตามเท่าไหร่เราก็ใส่ลงไปเลย เดี๋ยววันนี้เราจะเพิ่มให้ดูสัก 200 คนนะคะ ค่าเวลาเฉลี่ยก็คำนวณมาให้ประมาณนี้เลย ค่าใช้จ่ายก็ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ให้เราทำการกดสั่งซื้อไปได้เลย ค่ะเมื่อเรากดสั่งซื้อไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะขึ้นเป็นแถบสีเขียวแบบนี้เลยนะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถ คลิกไปดูประวัติการสั่งซื้อเพื่อดูรายละเอียดกันได้นะคะ ค่ะเมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีสถานะของเราขึ้นรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้เลย ด้านบนก็จะเป็นรายละเอียดค่าบริการบริการต่างๆ และลิงก์ที่เราได้เลือกทำการไปเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ส่วนหมายเลขตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นหมายเลขออเดอร์ของเรานั่นเองค่ะ และสำหรับใครที่สมัครใช้งานใหม่หรือว่ายอดเงินไม่พอ ก็ให้คลิกมาเติมเงินกันก่อนได้เลย และเมื่อคลิกเข้ามานะคะ ก็ให้กด ก็จะมี 3 ช่องทางให้เราเลือกใช้บริการ ไม่ว่าจะเป็นการสแกน QR Code True Money Wallet และ Cryptocurrency นะคะ ก็สามารถคลิกเข้ามาอ่านวิธีการใช้งาน แล้วก็กดทำตามกันไปได้เลย และสำหรับใครนะคะที่ เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ และเกิดปัญหาติดขัดอะไร ก็สามารถคลิกไปแจ้งหรือติดต่อแอดมินที่ปุ่มด้านข้างกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาก็จะมีหมวดหมู่ต่างๆ ให้เลือกแจ้งปัญหาลงไป หรือสำหรับใครที่ต้องการกรอกข้อความหรือแนบรูปภาพ ก็สามารถทำได้ตรงกล่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนี้เลยนะคะ จากนั้นก็ให้เราใส่หมายเลขออเดอร์ของเราลงไป แล้วให้กดส่งตัวไปได้เลย หรือสำหรับใครที่ไม่อยากทำตามขั้นตอนนี้ให้ยุ่งยากนะคะ ก็สามารถคลิกไปที่ LINE แอดด้านบนเพื่อคุยกับแอดมินกันได้เลย ก็จะมีแอดมินคอยบริการเราตลอด 24 ชั่วโมงเลยนั่นเองนะคะ และสำหรับใครที่ต้องการแบ่งปันเว็บไซต์ดีๆให้เพื่อนๆคนอื่นได้ลองเข้ามาใช้งานกันด้วย ก็ให้คลิกไปแนะนำเพื่อนกันได้เลย เมื่อคลิกเข้ามาก็ให้กดคัดลอกลิงก์นะคะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนๆกันได้เลย เมื่อมีการลงทะเบียนสมัครใช้งานมีการเติมเงิน เราก็จะได้อัตราค่าคอมมิชชั่น 5% จากทางเว็บไซต์นั่นเองนะคะ ก็สามารถเข้ามาสมัครใช้บริการแล้วก็หารายได้เพิ่มเติมกันได้เลย และสำหรับตอนนี้นะคะ ใครที่มียอดสะสมครบ 500 บาท ก็จะสามารถปลดล็อกไปดูซีรีส์หนังจีนกันฟรี โดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติมเลยนะคะ เพียงทำตามเงื่อนไขที่เราได้บอกไป ก็ให้คลิกมาเลือกรับชมกันได้เลย และเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาก็กลับไปที่หน้า TikTok กันได้เลยนะคะ จากนั้นเข้ามา refresh หน้าจอหนึ่งครั้งเพื่อดูยอดผู้ติดตามกันได้เลย ค่ะและตอนนี้นะคะ ยอดผู้ติดตามของเราก็ได้เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจก็สามารถคลิกลิงก์ใต้วิดีโอนี้ มาลองสมัครใช้งานหรือเข้ามาดูบริการกันได้นะคะ ก็สามารถเข้ามาหารายได้เพิ่มเติมแล้วก็ลงทะเบียนฟรีกันได้เลย และสำหรับวันนี้พูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ